สวัสดีค่ะ ช่องช่างนกอิสานกินง่ายเด้อค่ะมื้อนี้สิพากันมากินตำบักหุ่งค่ะ
มือหน้าคนแก่นั่น
แม่ครัวจ้าแม่ครัว
แม่ครัวซองช่างนกอิสานกินง่าย
แม่ครัวหลายๆช่องนี้
ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไม่ต้อง
แล้วเวลานั้นเราปรุงน้ำยำก่อน
แบบแบ่งไง
ยำวุ้นเส้น
แล้วถ้าเราทำไอ้ใส่อันเยอะๆใหญ่ๆเราต้องปรุงน้ำยำก่อน
ใส่กุ้ง อันนี้ก็ส้มตำ ขนมจีน
แล้วก็น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มยำมันแหละ
น้ำจิ้มอะไร
<laughs> น้ำจิ้มยำ <laughs> พวกนี้กินเผ็ด
กำลังตำไม่ใส่กุ้งสดครับที่นี่
มันต้องรวมกันนะ
แม่ครัวประจำช่องช่างนกอิสานกินง่าย
สวย
สวยปากกระแดง
โอ้ถ้าปากบ่แดงเฮ็ดกับเขาวบ่ได้เด้อ
แดงแล้วแดงอีก
แดงแล้วแดงอีกต้องแดงเบิดมือ
อันนี้นะเนี่ย
แดงแล้วยัง
เอามา อันนี้ถ่ายนิ่งไม่ได้ถ่าย
นี่ตับกุ้งสดไอ้
เอ๊ะทำไมไม่ถ่ายวิดีโอ
กุ้งสุกแล้ว
ไม่ได้ถ่ายถ่ายนิ่งเฉย
อันนี้กุ้งดิบ อันนี้ยำครับ โคตรโพ่งงแตง เอา
กิน3คนค่ะนี่
แม่ครัวสด
โสดจ้า
สดแล้วสดดีกว่า
โสดแล้วโสดอีก โสดได้โสดว่ายังว่าโสดกักโสดแน่
อะไร
หอมอย่าง เอาผักผักเยอะๆกุ้งไหมเนาะ
พัด อืม
หมดซ้อนเหรอ
อืม แซ่บแซ่บ
เอาซ้อนนี่ กุ้งโอ้ย
ลงทะเลมา
ลงทะเลมาวันนี้
อืมอืม
มันพี่วง ห่อผักกันไหม
เขาเอาลงจากเรือใหม่
ของมันสดดี
ที่เขาไปซื้อร้านภูกันเพราะของมันสด ถ้าเราตื่นแต่เช้าไปตลาดไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้ ไอ้หอยนี่ก็ไปหาจากชายทะเลมา
<laughs> ไปงม
อืม
แซ่บคักแซ่บแน่
อร่อย
อืม จำ
ดูดิ
สด
บ้าดกุ้งมาตัวใหญ่แท้ อ่อนซ้อนกุ้ง
คำเดียวโลด
เอ้ยคำเดียวเราจะได้สิเบิดหรอวะนี่ ตัวใหญ่โพด
บ่ใหญ่เนาะคำเดียวโลด
เดี๋ยวเด้อแกะหางกุ้งออกก่อน คำเดียวเลยเห็นบ่
อืม เป็นไงสดครับสดแน่
หวาน
โคตรโป้งูแต้ว
ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะโอ้ยอิ่มแซ่บหลาย
โสดหรือบ่โสด
โสดจ้า
โสดแล้วแบบเว้าแบบเก่าแล้วโสดหยังก็
ตัวอะไรสด
โสดแล้วโสดอีกโสดบ่มีไผเอา สวยๆไม่ได้แดกหน้าแปลกๆเอาไปแดกหมด